ชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกันหย่อนควมจนคนแขนมาแปงคาเห้ผ้ามองวิธีข้องซองบบเห็นดังเม็นเวียนนอคเข็นหายยังด้ยางทางสายไหมทังซอนอยู่ไก่ข้อนนอนบานเพลินไปสู่กับงานจนมาพันถึงหวังแหลกเงื่นคาจางฝากทังบานเดาพานมือพี่น้องเอ้ยหวังเพียงคือได้ถือบ้างนี่ละบนความตางท้างความสุขบปดเพื่อคนทังบานขจ้าพ้นทุกขก์สุกในหัวใจผู้คา นี่คือแนวหวังอ่างนี่คือทั่งที่หวังกออดบังเข้าหนาวจนวาทอยังพออิ่มยู่อิ่มทางในอยู่เดอ้อนีละจังเคยเอื่นว่าชีวิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชีวิตลั่งเถือกันลีคิดได้เด้หากใจแกงบวกแห้งครับลังเถือมีกุศลบุญหากหนุนหลับนับว่างามตามขว้แล้ว พ่เกิดอยู่แนวแถวทินบานเื่องสู่งานวยันยอสี่ได้หาเลียงแม่เลียงพอ่อหาเดีพ่อนอกเก็บเมียนสีเวียนคงดอกขึ้นทั้งบานพู้แล้วอีแม่เอ้ยหากเม็นว่าได้ย้อนเวลาขึ้นได